เอาแล้ว ล่าสุดคุณปูมัณฑนานะฮะ บอกว่ารอหมายศาลได้เลยนะจ๊ะ ไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ด จากกรณีข่าวข่าวของคุณปูมัณฑนากับนางแบบชื่อดังก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ หลายคนก็อาจจะคิดไปเองว่าคุณปูติดตังเขาอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีอารมณ์ขึ้นอย่างเงี้ยก็ไปโพสต์ไปด่าว่าคุณปูนะฮะเสียหายหายอะไรอย่างเงี้ยบางคนด่าหยาบคายกันบ้างนะครับคุณปูบอกว่าเนี่ยมีหนึ่งเคสเป็นเพื่อนของนางแบบคู่กรณีเป็นระดับแบบผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรแบบนี้เลยนะเขาโพสต์แบบหยาบคายมากเลยอะไปต่อว่าคุณปูนะฮะก็จะจัดให้เคสนะฮะชุดแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อย คนนะครับที่คุณปูเนี่ยมีการแคปไว้กับทนายแล้วก็บอกเลยนะไม่ต้องไปลบลบไม่ทันแล้ว หลักฐานเนี่ยอยู่ที่ทนายเรียบร้อยนะครับเตรียมรอหมายศาลกันได้เลยโอ้โหคุณปูเอาจริงแล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณปูบอกว่างานนี้ไม่รับกระเช้าไม่รับคำขอโทษนะครับจะจัดให้แบบสุดซอยโอ้โห ใครเผลอไปพิมพ์อะไรไว้เนี่ยนะฮะระวังโดนนะฮะล็อตแรกร้อยคนเจอสุดซอย